การกัดเซาะชายฝั่งมีผลกระทบโดยตรงต่อระบบนิเวศชายฝั่งและที่สำคัญคือมีผลกระทบต่อกระแสลมด้วยนะคะการกัดเซาะชายฝั่งและกระแสลมเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรเราไปติดตามกันค่ะ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนอย่างที่เราติดตามเราพบว่า อย่างที่ปากพนังที่เราไปศึกษาเนี่ยเราพบว่าในช่วงสิบปีหลังเนี่ยลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงขึ้น แล้วก็ทิศทางของกระแสน้ำชายฝั่งเนี่ยซึ่งในอดีตเนี่ยหรือปัจจุบันเนี่ยก็คือเขาจะวิ่งจากแถวมาเลเซีย ขึ้นมาทางปลายแหลมตะลุมพุกนะทำให้เกิดตัวปลายแหลมตะลุมพุกเกิดขึ้นแต่เราพบว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาจากที่เราติดตาม ศึกษาตรงนี้เราพบว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเขาแรงขึ้นมีโอกาสที่จะทำให้กระแสน้ำชายฝั่งนี้กลับทิศก็คือพูดง่ายคือวิ่งจากตัวปลายแหลมเนี่ยลงสู่มาเลเซียดังนั้นเนี่ยลักษณะแบบนี้จะทำให้ตัวแหลมตะลุมพุกเองเนี่ย อาจจะมีการ ถูกกัดเซาะแล้วก็ขาดไปในอนาคตอันนี้เป็นกระบวนการธรรมชาติอยู่แล้ว นะซึ่ง จากการติดตามเราพบว่าในช่วงเราเราศึกษาการกัดเซาะนี้ไม่ใช่ของปัจจุบันเท่านั้นเองเราศึกษาย้อนกลับไปเมื่อ หกพัน ปีที่แล้ว เราพบว่าเมื่อ หกพัน ปีที่แล้วเนี่ยตัวปลายแหลมเอง เนื่องจาก หกพัน ปีที่แล้วเนี่ยระดับน้ำทะเลสูงกว่าปัจจุบันประมาณ สองถึงสาม เมตร แหลมต่างๆเนี่ยเราพบว่าเขาจะวิ่งจากแถว ทิศเหนือลงสู่ทิศใต้ ซึ่งจะกลับทิศจากปัจจุบัน นะตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่สอดคล้องกัน เรามีการไปเจาะ ตัวชั้นดินเพื่อจะไปทดสอบว่าชั้นดินนั้นจะเป็นชั้นดินที่เกิดจากทะเลในอดีตนะแล้วก็มีการที่จะนำตัวอย่างตัวที่เป็นก็เรียกอะไรเศษไม้เอามาหาค่าอายุเราก็จะรู้ว่าชายฝั่งทะเลในในในอดีตช่วง หกพัน ปีที่แล้วเนี่ยไปถึงตรงไหนนะแล้วส่วนการศึกษาเรื่องการกัดเซาะในปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้เทคนิคก็คือใช้ภาพถ่ายที่เคยมีการถ่ายไว้ในอดีตยกตัวอย่างเช่นที่เราใช้กันอยู่เยอะๆก็คือภาพถ่ายปี สองพันห้าร้อยสิบ นะกับภาพถ่ายปีปัจจุบัน เราก็เอามาซ้อนทับกันเราก็จะรู้ว่าพื้นที่ในบริเวณไหนเนี่ยมีการกัดเซาะไปเท่าไหร่ แล้วก็มาคำนวณเกี่ยวกับเรื่องอัตราการกัดเซาะ นะอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน
นี่คือรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวนะคะวิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเราและเราสัมผัสได้ค่ะติดตามเรื่องน่ารู้ได้ใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ